คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชค แนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ 1 กุมภาพันธ์พศ 2565 นะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ทุกคนรอคอยนะคะ รอความหวังว่าเราจะร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันในเย็นนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะวันนี้แอดก็จะมาตามความฝันของปู่ต่อนะคะ เผื่อว่าปู่จะฝันดีนะคะ ท่านผู้ชมในวันหวยออกนะคะ ค่ะกราบนมัสการค่ะปู่
คนโทรมาโยมว่าเมื่อกี้คนโทรมาถามหวย
อ๋อค่ะ ก็มี FC เขาให้แอดตามความฝันของปู่ต่อในคืนสุดท้ายค่ะปู่ ฝันดีไหมคะ
ฝันว่าคนเอาเหล้า ฝันว่าคนเอาเหล้ามาให้
อ๋อ ค่ะปู่
เหล้ามันยี่ห้อ285เนาะสมัยก่อนเนาะมันเป็นเหล้าแดงเลยโยมน้อง
อ๋อ อ๋อ ค่ะเหล้าสีค่ะปู่เนาะ
เหล้าแดงเหล้าสีนั่นแหละแต่ว่าบ้านหลวงปู่เหล้าสีเหล้าแดงนั่นแหละ
ค่ะ 285 เนาะ
เอามาให้ทำไม เอามาให้ทำไมเป็นพระเอ้ย มันว่าเอาเมื่อก่อนกินอยู่ไม่ใช่เลยเอาก็กินอยู่ก่อนเมื่อก่อนกูกินแหละกูยังไม่บวช มึงจะมาให้ยังไงเหล้า ทุกวันนี้มันไม่มีหรอกเพราะว่ามึงยี่ห้อนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เขาเลิกขายเลยเหล้า285หรือ258อะไรเนี่ยแหละหลวงปู่จำ อะไรมัน ไม่เอามันเลยเอามาตั้งไว้มันเลยได้หนีไปเลย เอา
อ๋อ
จะเอามาตั้งไว้ตรงนี้ มันหลวงปู่เรียกหามันก็หนีไปเลย มาตั้งไว้มันก็หนีไป
ค่ะ อืม
จริงๆอ่ะหวยหลวงปู่ซื้อนะเจ้าหลวงซื้อ50 40 45 46นะที่โยมแม่บอกเนาะ
อ๋อ ค่ะ
5กับ25ที่ว่าฝันว่าเด็กโยนเหรียญสลึง25กับไอ้05ก็มันก็2,505เนาะ
ค่ะ
หลวงปู่ก็ซื้อ25 05 04กัน
ค่ะเดี๋ยวก่อนปู่ 25 25 05
แค่ นี้แหละ ตัวที่ว่า ตัวที่ว่านั่นแหละตัวที่ว่าเด็กมาโยนเหรียญสลึงนั่นแหละ
ค่ะ มี
ข้างล่าง
25 05แล้วอะไรอีกครับปู่
04
04
นั่นแหละคือว่าเพราะผมปลูกกันไว้04เนี่ย
แล้วก็64 ด้วยเนาะ 46เนาะปู่เนาะ
04 05 46 โยมแม่บอก
ค่ะ
46 กัน ก็ซื้อตามแกบอก
อ๋อ
แต่มันจะถูกไหมก็ไม่รู้ หลวงปู่ซื้อไป ไอ้ที่จริงหวยหลวงปู่ไม่ชอบหรอก แต่ว่าซื้อตามความฝัน
อ๋อ
ซื้อตามโยมแม่มาบอก 46 ก็เลยซื้อไป 46 ก็เลยไปถูกหวยคำชะโนด
ค่ะ
อะไรเขาว่าอะไรนะว่า
อ๋อ
46 ว่าโยมน้าว่าเขาให้มา 46 เอ้า มันจะไปถูกอะไรเยอะกว่า
อ๋อ
46 เลย ก็เลยไปซื้อนี่แหละ
ค่ะ
ก็เลยมาฝันว่าไปทาง 14 พวก 14 อะไรเนี่ย หลวงปู่ซื้อ 14 16 อะ ซื้อข้างล่าง
อ๋อ ค่ะ
ตรงนั้นเราซื้อข้างบน 14 16 อะ
ค่ะ
ที่จริงอะ 46 กับ 49 มันก็ตัวเดียวกันแหละโยมออกเนาะ
ค่ะ ตัวเดียวกันค่ะปู่ เราก็กลับหัวค่ะ
ตัวเดียวกัน 49 ตัวเดียวกัน เออ 46 49 ตัวเดียวกัน หลวงปู่ก็มันเอา มันเป็นหวยอั้นเลยนะ เดี๋ยวลองไอ้ 285 258
อ๋อ อั้นแล้วบ่ปู่
แต่ว่าบ้านหลวงปู่ไม่อั้นคนหนึ่ง ไม่อั้นคนหนึ่ง มัน
อ๋อ
แต่ 25 มันอั้น ใช่ไหม
ค่ะ อั้นซื้อไม่ได้ค่ะ
05
แอดไม่ได้ซื้อค่ะ มันอั้น
05 ไม่อั้น แล้ว 85 ก็อั้นใช่ไหม
อ๋อ ค่ะค่ะ
เออ 85 นี่อั้น เออ คือเมื่อมันออกมา 285 จริงๆ เนี่ย 28 เนี่ยไม่อั้น
ค่ะ
25 อั้น
28 ไม่อั้นค่ะ แอดก็ซื้อเหมือนกันค่ะปู่
เออ หลวงปู่ก็ซื้อเนี่ย มันว่าเหล้า 285 มันจะมาหลอนกูมาอีกไหม เด็กไอ้คนพวกนี้มันจะมาโกหก มันก็โกหกกูไหมเหรอ มันมาอะไรอีก มันเอาเหล้ามาทำไมอีก กูเป็นพระ เมื่อก่อนกินอยู่ไม่ใช่เลยว่า เอา กูก็กินแล้ว เมื่อก่อนกูยังไม่บวช มึงจะมาให้กูทำไมเหล้า
ค่ะ
มันไม่มีหรอก เดี๋ยวมองเหล้ายี่ห้อนี้ เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ปู่ว่าเนาะ
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่ามันไม่มีหรอก ไอ้บ้านหลวงปู่ ไม่เห็นมีใครไม่ซื้อกินหรอก
อ๋อ
ก็ไม่รู้นะ ไปพระไม่ได้ไปดูขนาดนั้นเนาะ มัน เนี่ย เอาเหล้า 285 หลวงปู่ไม่ หลวงปู่ซื้อนานแล้วนะ ไอ้ 25 เนี่ย
อ๋อ
ลอตเตอรี่
ค่ะ
ซื้อไว้ตั้งแต่ต่องวดนั่นแหละ
จ้า
ตั้ง มันเป็นเลขล่าง
อ๋อ ค่ะปู่
แต่ไม่ใช่คู่หรอก มันคนละใบหรอก ใบละ 100 ข้างหน้าไม่เหมือนกันหรอก แต่ข้างหลังมัน 25 เหมือนกัน ใบละ 100 ซื้อไว้ตั้งแต่ต่องวดละ 25 กับไอ้ ซื้อ 25 แล้ว 25 ซื้อไว้ตั้งแต่ต่องวดเลย ก็ซื้อออกก็ไปซื้อ 25 กับ 14 ไว้
ค่ะ
14 ซื้อไว้ หกเจ็ดใบ
ค่ะ 1441 แอดก็ซื้อไว้แล้วค่ะ ลอตเตอรี่ค่ะปู่
เออ นี่แหละ เพราะว่ามันฝันหลายจังหวะ เดี๋ยวระวัง มันไม่ฝันจังหวะเดียว มันก็งวดที่แล้ว งวดที่แล้วมันฝันสองทีเอง งวดนี้มันฝันไป มันก็คล้ายเป็นหวย ฝันไป เอ้า นี่นอนมากเกินไปหรือยังไง เอ๊ะ ไม่นอนมากนะ นอนธรรมดา 4 ทุ่มก็ตื่นมาตี 5 ก็ธรรมดา เออ ล้างหน้าแปรงฟัน เออ เดี๋ยวนั่นเราก็สรงน้ำแล้วก็ไปบิณฑบาต
ค่ะ
วันนี้วันพระใหญ่เลยวันนี้
วันพระค่ะ แอดก็เพิ่งกลับจากวัดค่ะปู่
พระใหญ่ พระใหญ่นะ เออ มันก็อั้นน่ะ อั้นพวกหวยมีสามอั้นหมดอะนะ
อ๋อ ค่ะ
35 37 39 มันไม่ถูกหรอกผม
ใช่ค่ะ อั้นหมดค่ะ
สามเนี่ย อั้นหมด
จ้ะ
แต่ว่า885อั้น เออ 228ไม่อั้น 25อั้น
ค่ะ 28ไม่อั้น
ในหวย
85อั้นค่ะ
28
25อั้นค่ะโอ้ย
85
ซื้อไม่ได้เลยปู่
อั้นเออ ได้ซื้อได้ว่าหลวงปู่ซื้อได้หมดนั่นแหละแต่เขาจ่ายครึ่งหนึ่ง
จ่ายครึ่งเหมือนกันแต่ว่ามันได้น้อยค่ะปู่
เออใครก็อยากได้มากเลยก็ไม่ว่ากันหรอกแต่ว่า
อ๋อ
ถ้าฝันลักษณะแบบนี้มันจะถูกไหมโยมละอองเนี่ย
อ๋อค่ะ
ไม่รู้ว่าตัวไหนนะเนี่ย
สงสัยเขาจะเอาโชคมาให้เนาะปู่เนาะ
504นี่แหละหลวงปู่ซื้อ504 04 05เนี่ยอะไรแต่ว่า
อ๋อ
มัน04ซื้อรถมาเฉยๆหรอกที่จริงมัน
ค่ะ
เด็กมัน5 คนมันโยนเหรียญสลึงมันก็เป็น25 2505
ค่ะ
ก็เลยซื้อ5ก็อั้นไปซื้อ05ก็ไม่อั้น
อ๋อ
0550 เออหลวงปู่ซื้อ0550
ค่ะปู่
ต้นล่าง 50มันถ้ามันออกศูนย์มีศูนย์มันก็ต้องเป็นศูนย์สองตัวระหว่าง04กับ05หลวงปู่คิดแค่นั้นในวันอังคารนะ
ค่ะคือฝันใหม่ล่าสุดก็ได้285นะปู่เนาะ
มัน ไม่ เออ
ในคืนวันหวยออกเนาะปู่
จะใช่ก็ไม่รู้นะมันจะใช่ไหมก็ไม่รู้นะหลวงปู่ยังมันหลวงปู่หวยดัง
ก็ไม่แน่ค่ะปู่แอดคิดว่าเขา น่าจะให้โชคนั่นแหละถึง มาถวายเหล้าซี285ค่ะปู่แบบเขาให้เป็ดปริศนาเนาะปู่
เก้า285มันเอามาจากไหนเอ๊ะหลวงปู่ว่ากูเป็นพระ
ใช่ค่ะน่าจะเป็นตัวนี้แหละปู่
กูเป็นพระกูจะฉันได้ยังไงกูจะกินได้ยังไงมึงเป็น
ค่ะ
มันวางไว้แล้วมันก็หนีไปเฉย
อ๋อค่ะ
มันจุดเก่าอีกแล้วหรือว่ามันจะเป็น8อะไรนี่มันก็8มันก็เลขประจำวันมันก็มาได้เหมือนเดิมแล้ว
ค่ะ เอาตัวนี้แหละปู่เอาสามตัวเม็ดเดียวนี่แหละ285เม็ดเดียวกลับไปกลับมาค่ะปู่แล้วก็ตัดเล่นด้วยเนาะปู่เนาะ
มันเอาปลามาดำใส่ วนอยู่นั่นแหละเออ
ค่ะ
วนอยู่ระหว่าง285นั่นแหละ
ค่ะปู่
สอง คือว่ามันอั้นมัน3ตัวบ้านหลวงปู่825เนี่ยมันอั้นก็ตัวเดียวกันนะ825กับ285
จ้ะ ก็ให้ FC ลองพิจารณาดูเนาะปู่เนาะสำหรับตัวเลขความฝันในคืนสุดท้ายเนาะปู่เนาะ
ดูเอา
เผื่อว่าเขาจะให้โชคก็เป็นไปได้ค่ะปู่
เออมัน นั่นแหละ มันก็ไม่แน่นอนแหละแต่ว่าหลวงปู่ก็ซื้อไปตามความฝันนั่นแหละแต่ว่า
ค่ะ
ลองซื้อดูมันตัวแต่หวยอั้นก็เลย
ค่ะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านปู่อวยพรให้สมาชิกช่องหน่อยค่ะปู่แอดจะได้รีบลงคลิปให้ FC ได้รับชมค่ะ
ญาติโยมทุกคนก็ได้ฟังคลิปลองที่หลวงปู่พูดเด้อแต่ว่าก็ มันก็แล้วแต่คนจะชอบจะใช่ไม่ใช่ 285 นั่นแหละ
ค่ะ
เป็นเหล้า เออ แต่มันจะเป็น ใช่หรือไม่ใช่ก็อย่าไปซื้อเยอะ ผมก็ไม่รู้ วันนี้ลองพิจารณาดู ขอให้โชคดีทุกคน
ค่ะ สาธุค่ะปู่
เออ เอา โชคดีทุกคน
ค่ะ ขอบคุณปู่มากเจ้าค่ะ นมัสการเจ้าค่ะ